สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะป๊าดหันถ้วยถือทางมื้อนี้พี่น้องแกงหน่อไม้ป๊าดหมู่เจ้าค่ะ โจโก้ค่ะ หน่อไม้ใส่เห็ดเข็ม เป็นแต่แซ่บแห้งห่วยห่วยอยู่หมู่เจ้าเออพี่เอา อวยผิดทางคือได้บ่ถ้วย อืม โอ้พี่น้องหิวแห้ง ฮ้อนๆ อืม น้ำในหม้อก็มีอีกค่ะ นัวแห้งห นัวมาก คัก มามาเอาเลย เข้ามายังหน่อยเถอะเนาะบาด อ่ะมีหน่อยก็กินตามหน่อย เจ้าบองกับปุ๊กเก่าพี่น้อง แซ่บแห้งค่ะเห็ดเข็มแซ่บๆเนาะอืม อืม หน่อไม้ อืมมาทางคุณเหรอ แม่ยาก็ให้น้องกินแม่ยาค่ะ ลูกไผ่ก็ให้น้องกินลูกไผ่ ปิดพัดลมฮ้อน อืม มันใส่ผักขามาหลายค่ะ อืม แกงหน่อไม้แจ่วบองอืม แม่ย่ากับลูกสะใภ้ดิพี่น้อง ถือกันดีบ่กะบางบางบางโอกาสจ้ะพี่น้อง <laughs> ยุ้มหัวกันบางโอกาสคือกันนะคะ แหม น้องพี่น้องเนาะ เกิดก็ละหม่องใหญ่อยู่ก็ละหม่อง ความคิดมันก็บ่ถือกันไง แล้วก็มีอันดีคือกัน อันเป็นแต่แบบโมโหบ่ก็มีคือกันแต่ว่า ก็ทนๆกันไปค่ะอืมนั่นล่ะ ต่างคนต่างชนกันเลยเนาะ <laughs> เห็นมัน ผู้นั้นแม่ย่ากับมุ่นหลายผู้นี้แม่ย่ากับมุ่นหลายเด้ ของเจ้าเด้บ่มีหยังค่ะพี่น้อง ไม่มีอะไรนะคะแม่ย่าเพิ่นไม่ไม่มุ่นหลายให้เด้อ อืม ฮ้อนแห้ง บอกเพิ่นแม่ย่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง อยู่ก็แม่ย่าดีเนาะ มีคนส่วนนะพี่น้องอืมเบิ่งดูเบิ่งเต้าซอยแค่ไหนที่นี่ซอยกัน ก็ดี ดีค่ะดี เทิงเราบ่อันคอยจมซาจมไส้นะเราจะสารบาดจังซี่นะ <laughs> คันเปรียบใส่ก็เหมือนเหมือนจมดูกว่าค่ะจมให้ผัวกับลูก ว่าพี่น้องแซ่บแห้งไหม อืมอยู่หันนะฮ้อน ตายพี่น้องมาหวานเหรอ ยามผัวไปเฮ็ดงานลูกไปโรงเรียนมันก็อยู่กับเราสองคนพี่น้องเราก็เบิ่งหนังมันก็เบิ่งอันโทรศัพท์ อืม แล้วเฒ่าแล้วเล่นโทรศัพท์บ่เป็น อืมหอมเนี่ย อืม เลียถาดของแท้พี่น้องเอ้ย เปียกมากเลยพี่น้องน้ำหองนม อืม แซ่บเป็นนั่นน่ะ เจ้ากี้ว่าเพื่อนผัว ตอนนี้อัปเกรดมาเป็นว่าเพื่อนแม่ย่า ใส่ใจ <laughs> ใส่ใจผู้นั้นผู้นี้ สำหรับพี่น้อง เนาะ นั่นแหละค่ะ บ่ว่าเพิ่นได้ หลายคนสงสัยยุ่งกันเป็นสิบปีแล้วคืออยู่ในคักแท้นะบางคนก็บ่ถือกับแม่ย่านี่นะเออมันก็มีบางบาทบ่ถือกันล่ะ <laughs> บ่ถือสองชั่วโมงสิ <laughs> ชั่วโมงที่สามก็โอเคแล้ว พี่น้องเออนั่นล่ะ บ่สู่ฟังซื่อพี่น้องไปเลยเด้อพี่น้องแล้วป้าเบิ่นฮ้อนแห้งพี่น้องช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนค่ะมันเอา บัดนี้มันบ่แม่นหน้ามัน มันเอาไหมพี่น้องเออฝนมันสิตกมันตกมันบ่ได้ตกบึ้มบึ้มยามมันตกมันก็ตกป๊อกป๊อกป๊อกหน่อยๆมันก็ไปมันคล้ายๆกับมันบ่สุดอะนะอืมมันเลยเอาบัดนี้พี่น้องมันเปียกป๊อดเลยนี่เออนั่นล่ะปกติบ่ได้ว่าเหี่ยแตกเหี่ยแตนแบบนี้ นะคะ เทิงปิดพัดลมไปก่อนเด้อพี่น้องแล้วขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุคนค่ะขอบคุณค่ะตะกี้จ้าไปอยู่ไสบ่รู้จักอยากกินแกงหน่อไม้แกงเห็ดโง่หาย เป็นจังไดแซ่บมันกินเป็นแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้วขอบคุณค่ะ